โจ โอ้ยหล่อจังเลย โอ้ เอ้าถ่ายติดอะไรเนี่ย
ติดกล้ามอก
เอออ่ะเดี๋ยวไปดูหนังนะคะ แฟนตอบมาถามว่าทำไมอนงค์น่ารักจังเลยคะ
เพราะว่าอนงมีโจค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อนงมีไทม์ไทยค่ะ แต่ไม่มีดีกว่าค่ะไทม์ไทย
ไปนานแล้วตามชื่อเรื่องเขาเป็นผีตามนั้นไม่เรื่องของเรา
ขอมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะพรพี่ปนาอานะคะ ฝากภาพยนตร์เรื่องอนง2 3 4ชาติด้วยค่ะ
ค่ะ
เป็นภาพยนตร์ที่พวกเราเต็มที่กันมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโบ พี่ตีไทม์ไทย พี่ฝน มอนสเตอร์ พี่แจ็ค พี่ฝนธนสุนทรนะพวง เพื่อนแปมเพื่อนใครนะพี่สาว ชื่ออะไรมึงวะ
พี่สาว
แปม ขาดอีกสองคนอะมันจะน้อยใจเพราะว่าไม่ค่อยได้พูดถึงมันเลยอะ
ใครนะ
เต้ยค่ะ แล้วก็น้องออมนะคะ พวกเราเต็มที่มากๆจริงๆค่ะ
ค่ะ
ทุกทีมพี่เอสเขาก็คือ สุดยอด
ฮาโลวีนนี้น่ากลัวจังเลย
หนึ่งสองสามแฮ่ น่ากลัวไหมจ๊ะ
อุ้ยมันน่ายักษ์อ่ะ